สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับได้มานะครับ ซึ่งกาชานะครับจะมาจริงๆในวันที่ 3 นะครับ ซึ่งกาชานี้เป็นกาชาของ PVP สายของกระดาษจดนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ครับมา 2 ตัวคือจะเป็นอีวานครอฟ6 ดาว แล้วก็อินาซึมะ 5 ดาวนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นั้น ออกได้เฉพาะของกาชา PVP เท่านั้นนะครับ ก็เป็นกาชาใหม่ของสายกระดาษจดเนาะ สายกระดาษจดปัจจุบันก็มันก็มีทีมแหละ แต่ถามว่าทีมมันเก่งไหม มันเป็นทีมที่เน้นป้องกันซะมากกว่านะครับ เพราะกระดาษจดเนี่ยมันจะเก่งหรือแรงจริงๆอะนะ ก็ตอนช่วงหลังแล้วประมาณ 30 วิหลังแล้ว ต้องรอให้มี buff ครบก่อน ถ้าหาก buff ครบมันก็จะตีแรง ถ้าหาก buff ไม่ครบเนี่ยเริ่มเกมมามันก็ถึก มันเป็นทีมที่เน้นถึกช่วงแรก ตีแรงช่วงหลังเนาะ ก็เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างจะยาก ถ้าหากเจอพวกที่ทำ damage ไวๆทีมนี้อาจจะไม่ไหวเนาะ เป็นทีมที่แค่พอเล่นได้หรือเอาไปตั้งป้องกันจะดีกว่านะครับปัจจุบันนะ แต่พออีวานครอฟแล้วก็อินาซึมะมาทีมของกระดาษจด มันก็จะดูเปลี่ยนไปดูอาจจะเก่งขึ้น อาจจะเก่งขึ้นแต่อาจจะเก่งไม่เท่ากับทีมของธง เพราะทีมธงตอนนี้มัน OP เหลือเกิน ทั้งลูฟี่ยามะ ทั้งซันจิ ทั้งโซโล คือมันโกงเหลือเกิน แต่ทีมกระดาษจดเนี่ยมันก็คือว่าจะดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นมากกว่าเดิมนะ ก็เริ่มกันจาก skill ของอีวานครอฟนะครับ อีวานครอฟ6ดาวครับ นี่เป็นอีวานครอฟ6ดาวตัวแรกของเกมนะครับ กับตันก็คือทุกตัวนะครับ โจมตี 5 เท่า ถ้าหากได้แก้วของ TND วาโนว่างเปล่า G รุ้ง เนื้อ เพิ่มโจมตีเป็น 5.5 เท่า แก้วเนื้อ TND เป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากโจมตีธรรมดาและเป็นการโจมตีแบบชนะทางสี turn ต่อไปก็กลายเป็นแก้วของเนื้อให้นะครับ แล้วก็วูฮู <laughs> วูฮูครับ skill ของอีวานครอฟเนี่ยเกือบทุกร่างนะครับ มันจะมีเขียนคำว่าประมาณว่าวูฮูฮิฮ่า เกือบทุกตัวนะของอีวานครอฟนะครับ ก็เป็นจุดเด่นนะ แต่มันก็แค่แหละ วูฮู กัปตันก็ถือว่าโอ้ก็โอเคอยู่แหละ ก็พอได้ใช้งานอยู่นะครับ ส่วนไม้ตาย เนี่ยเป็น skill ที่เรียกได้ว่า เงื่อนไขมันเยอะเหลือเกิน ไม้ตายของอีวันคอก็คือจะทำการลดเวลาไม้ตายของแถวบนให้3 turn ถ้าหากมี buff โจมตีพื้นฐานอยู่แล้วจะเพิ่ม turn ของ buff โจมตีพื้นฐานนั้นๆให้1 turn ถ้าหากกัปตันนะครับเป็นสายของหมัดหรือดาบจะ buff โจมตีให้ 2.25 เท่า 3 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของปืนลูกศรจะ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ 2.25 เท่า 3 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของธงหรือกล้ามจะ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้ 2.25 เท่า 3 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของหน้ากากกระดาษจดจะ buff เพิ่มค่า chain ให้ 1.3 เท่า 3 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสีของแดงเขียวฟ้าจะทำการล้าง buff ของเกราะสีรุ้งเกราะ สีฟ้าให้ 6 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสีของม่วงหรือเหลืองจะล้าง buff โซ่และก็บ้ากัปตันให้ 6 turn นะครับ ฟังทันไหม ก็คือว่าถ้าหากกัปตันเป็นสีหรือสายอะไรก็ตาม skill นั้นจะเปลี่ยนไปตามสีหรือสายของกัปตันที่คุณใช้งานอยู่นะครับ ก็ <laughs> skill มันใช้งานได้ทุกทีมแหละแต่แค่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับตันคุณสีหรือสายอะไรก็ถึงสามารถส่งผลของ skill นั้นๆให้เนาะ ก็ มันยุ่งยากไปหน่อยนะ <laughs> มันยุ่งยากนะครับคือมันถ้าหากสีนู้นถ้าหากสีนี้เนาะ แต่จุดเด่น จริงๆก็คือของในโหมดของ PVP เนาะเพราะนี่คือ6ดาวของกาชา PVP skill ของในโหมด PVP ติดตัวก็คือ สายกระดาษจดเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตี สีฟ้าเพิ่มการ์ดนะครับทั้งกระดาษจดและก็ฟ้านะ ไม้ตายก็คือ ระยะกลางนะครับจะลดค่าพลังศัตรูครึ่งหนึ่งนะครับ25 วิ แล้วก็สายของกระดาษจดนะครับก็จะ buff เพิ่มโจมตีเพิ่ม RCV เพิ่มความเร็วให้25 วิ ศัตรู3ตัวนะครับที่มี Attack สูงสุดจะทำ damage ใส่ไป 1.5 เท่านะครับก็มีการทั้งลดค่าพลังทั้ง buff เพิ่มค่าพลังแล้วก็ทำ damage เนาะก็ทำให้ทีมของสายกระดาษจดเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงขึ้นไวขึ้นนะครับ ส่วนตัวเองนั้นก็จะกันการถูกลดค่าพลังลงครึ่งหนึ่งได้แล้วก็จะถึกต่อสีแดง 30% นะครับ อีวานครอฟเป็นสีของฟ้ากระดาษจด การจัดทีมของอีวานครอฟนั้นก็ต้องเป็นการเน้นของฟ้าแล้วก็กระดาษจดถึงจะดีมากๆซึ่งฟ้ากระดาษจดที่มี skill ของในโหมด PVP ก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่มันเน้นๆก็จะเป็นอุตตะสีฟ้าเป็นแชงอา limited เป็นน้องต่ายคู่วันด้าที่ดูค่อนข้างจะเหมาะและก็จัดทีมแล้วเล่นได้จริงๆนะครับ น้องต่ายคู่วันด้านี่ก็จะเป็นสายของดาบกระดาษจด อุตะนี่ก็เป็นสีของสีฟ้าถ้าหากเป็นร่างของ6ดาวธรรมดาก็เป็นสีของก็จะเป็นสายของกระดาษจดเพียวๆนะครับ ถ้าเป็น6ดาวบวกฟ้าก็เป็นที่ของสีฟ้านะ ก็ใส่ได้นะและก็ตัวของน้องเองก็เป็นสายของกระดาษจดนะครับ ใส่ได้ดีเลยแล้วก็จะเป็นแชง limited เนี่ยก็เป็นสายของกระดาษจดที่ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เป็นแชงอุตาฟ้าน้องต่ายคู่วัดด้าแล้วก็อีกวันครอปใส่ไปทีมมันก็จะดูเก่งขึ้นดูแรงดูไวมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นอินาซึมะนะครับอินาซึมะ5ดาวใหม่ครับก็จะโปรโตคอลเอามาเสริมทีมของกระดาษจดให้ดูเก่งมากขึ้นนะครับอินาซึมะครับ5ดาวครับ skill ของในโหมด PVP ครับก็คือ ติดตัวครับสายของกระดาษจดเพิ่มโจมตีเพิ่ม cri สีฟ้าเพิ่มเลือดเห็นไหมครับทั้งสีฟ้าแล้วก็กระดาษจด ส่วนไม้ตายก็คือ ระยะกว้างนะครับศัตรูจะถูกลดป้องกันไป20วิ ศัตรู2ตัวโดน damage ไป2เท่า3ครั้งก็เป็นการทำ damage บวกกับลดป้องกันเนาะ ก็ทำให้ทีมของกระดาษจดนั้นตีเข้าแรงขึ้นติดตัวก็มีการเพิ่มทั้งโจมตีทั้งค่า cri และก็เลือดเนาะก็ถือว่าทำให้ทีมของกระดาษจดเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับ ที่ผมคิดก็คือจะเป็นทีมของอีวานครอฟอินาซึมะแชง limited อุตะ6ดาวบวกฟ้าแล้วก็น้องต่ายคู่วันด้าประมาณนี้ใส่ไปก็จะค่อนข้างจะดูดีมากขึ้นและก็แรงมากขึ้นนะครับ ซึ่งกาชานี้มาวันที่3แล้วก็ตัวละครของอีวานครอฟอินาซึมะนั้นออกได้เฉพาะของกาชา PVP เท่านั้นนะครับ แต่ก็ทีมกระดาษจดนั้นผมก็ขอพูดก่อนว่ายังไงยังไง มันก็ไม่น่าจะสู้กับทีมธงได้อย่างที่พูดไปเพราะทีมธงนั้นมันดูเก่งกว่ามากๆนะครับ กระดาษจดก็เป็นแค่ทีมหนึ่งในทางเลือกที่อาจจะเปิดเอาไปจากทีมลองเล่นดู ก็อาจจะดูเล่นได้แต่อาจจะแค่ว่าเอาไปสู้จริงๆหรือในโหมดที่ว่าสูงๆอันดับสูงๆเนี่ยอาจสู้ไม่ได้เนาะมันพอเล่นได้แต่ไม่ได้เก่งเท่ากับพวก ธงหรือดาบปัจจุบันนะครับประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงนะสวัสดีครับ